ชื่อเรื่อง รักสุดซ่อนเงื่อน ในย่านที่มืดมนและเต็มไปด้วยความลับมีเซลีนเด็กสาวที่ทำงานเป็นพนักงานบนเรือยอชต์เพื่อให้ได้รับมือกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันความฝันเดิมของเธอคือการหาทางออกจากสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้และมีชีวิตที่อิสระมากขึ้น ในหนึ่งคืนที่เรือยอชต์กำลังจะออกเดินทางมีผู้ชายหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาบนเรือเขาชื่อคีรานเป็นทหารที่กลับมาจากภารกิจที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงและความตายเซลีนรู้สึกถึงความเงียบสงัดและความซับซ้อนในบุคลิกของเขาทันทีแต่เธอไม่รู้ว่าคีรานมีเหตุผลอะไรที่จะมาอยู่บนเรือในที่สุด คีรานเห็นเซลีนเป็นคนพิเศษทันทีเธอมีความมุ่งมั่นและความอ่อนโยนที่เขาพบไม่ได้ในใครคีรานเริ่มรู้สึกถึงความปรารถนาที่จะปกป้องและปลอบใจเซลีนซึ่งเป็นอาการที่แปลกใจและไม่เคยเกิดขึ้นกับเขามาก่อน ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเซลีนและคีรานมีโอกาสที่จะใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเขาต้องเผชิญกับอันตรายที่มีอยู่รอบตัวเขาซึ่งอาจทำให้เซลีนต้องเสี่ยงที่จะสูญเสียทุกอย่างที่เธอมี เซลีนต้องตัดสินใจว่าจะยอมรับความรักที่เขามีต่อคิรานแม้ว่ามันจะหมายถึงที่จะต้องเผชิญกับอันตรายและความเสี่ยงที่อาจทำให้เธอสูญเสียทุกอย่างหรือจะปฏิเสธความรู้สึกเหล่านี้และกลับไปใช้ชีวิตที่ปลอดภัยและเงียบสงบ ในที่สุดเซลีนเลือกที่จะก้าวข้ามขอบเขตของความกลัวและท้าทายเธอเผชิญหน้ากับอันตรายเพื่อความรักที่สำคัญต่อเธอและคิรานก็รับมือกับความจริงของสถานการณ์ด้วยการพยายามจะทำให้เซลีนปลอดภัย